หลี่ซิเย่ตอนที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม มูลค่าที่แท้จริง หลังจากที่หลี่ชิเย่ไปไกลจากนายและบ่าวคู่นั้นแล้วได้พลิกดูพระพุทธรูปไม้ที่อยู่ในมือพลิกไปมาหลายครั้งจากนั้นก็ได้มองดูไปจินหนิงที่อยู่ข้างๆไปจินหนิงเองก็ที่จะมองดูพระพุทธรูปไม้ที่อยู่ในมือของหลี่ชิเย่จ้องมองดูชนิดไม่อยากจะละสายตาไปที่อื่นสิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพราะว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้ซื้อมาด้วยเงินหนึ่งร้อยล้าน ดูท่าเจ้าจะชอบพระพุทธรูปไม้นี้เป็นพิเศษหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆทีหนึ่ง สายตาของไปจินหนิงเหมือนถูกพระพุทธรูปไม้นี้ดึงดูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นรู้สึกจะไม่เคยละสายตาไปเลยอย่างนั้น มันมันเคยเป็นสิ่งที่ถูกพวกเราเอาไปจำนำไปจินหนิงเองก็ไม่รู้ว่าตนเองมีอากัปกิริยาอย่างไรในขณะนี้ได้แต่หัวเราะแห้งๆทีหนึ่งจำเป็นต้องละสายตาไปจากนั่นและพูดด้วยน้ำเสียงที่เบามากๆคำหนึ่งมันมันมันเคยเป็นสมบัติประจำตระกูลของพวกเราเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมายาวนานจากบรรพบุรุษ ตระกูลเจ้ามีวาสนากับศาสนาพุทธหรือหลี่ชิเย่หัวเราะและโยนพระพุทธรูปไม้ที่อยู่ในมือไปจินหนิงถึงกับอกสั่นขวัญแขวนขณะที่หลี่ชิเย่โยนพระพุทธรูปไม้ไปตามอารมณ์สายตาของนางอดที่จะมองตามพระพุทธรูปไม้ที่ขึ้นลงหัวใจของนางหล่นไปถึงตาตุ่มนางเกรงว่าหลี่ชิเย่ไม่ทันระวังและไม่สามารถรับพระพุทธรูปไม้นี้เอาไว้ได้เกิดหล่นลงพื้นจนแตกละเอียดไปแล้วว่าจะทำอย่างไร ข้าข้าข้าก็ไม่ชัดเจนนักจิตใจของไปจินหนิงในเวลานี้ไม่สงบสายตาของนางมองขึ้นลงตามจังหวะการขึ้นลงของพระพุทธรูปไม้และกล่าวว่าสรุปคือขณะที่ข้ายังเด็กมากมันมันก็อยู่ในบ้านภายหลังภายหลังที่บ้านนำมันไปจำนำเพื่อให้ข้าได้ไปบำเพ็ญตน ไปจินหนิงมีชาติกำเนิดมาจากผืนแผ่นดินไกลกันดารแต่ว่าตามคำกล่าวอ้างผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านของนางพวกเขาย้ายมาจากแดนลัทธิเซียนส่วนย้ายมาด้วยเหตุผลใดนั้นผู้อาวุโสในบ้านของนางก็ไม่ชัดเจนแล้ว จากปากคำของผู้อาวุโสในบ้านทราบมาว่าช่วงที่ยังอยู่ที่แดนลัทธิเซียนนั้นฐานะทางบ้านของพวกเขามีฐานะที่ร่ำรวยมากภายหลังได้เสื่อมลงและยิ่งเสื่อมโทรมลงทุกวันหลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่ที่แผ่นดินไกลกันดารแล้วจากการที่ความเป็นอยู่ยิ่งยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีค่าภายในบ้านได้ถูกจำนำไปทีละชิ้นชิ้นท้ายที่สุดก็เหลือไว้เพียงพระพุทธรูปไม้องค์นี้เท่านั้น ฟังจากผู้อาวุโสที่อยู่ในบ้านเล่าว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้คือสมบัติประจำตระกูลของพวกเขาสมาชิกในบ้านล้วนแล้วแต่เคารพบูชาพระพุทธรูปไม้องค์นี้มาทุกยุคทุกสมัยฟังว่าเป็นเพราะพระพุทธรูปไม้องค์นี้นี่เองที่คอยคุ้มครองตระกูลของพวกเขาอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาทุกยุคทุกสมัย แต่ทว่าจากการที่ไปจินหนิงเติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในบ้านของพวกเขาก็ไม่ได้มีสิ่งใดสามารถมีค่าเพียงพอที่จะนำไปจำนำได้อีกแล้ว เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วตระกูลของพวกเขาก็ได้เสื่อมลงจนไม่เหลือสภาพอีกแล้วในเวลานี้เองผู้อาวุโสในตระกูลของพวกเขาก็คิดอยากจะผงาดขึ้นจะอย่างไรเสียผู้บำเพ็ญตนในตระกูลของพวกเขาดูจะลดน้อยลงไปทุกทีทีแล้วหากไม่ผงาดขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ตระกูลของพวกเขาก็จะต้องตกต่ำกลายเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาธรรมดาตัดขาดจากโลกของผู้บำเพ็ญตนอย่างสิ้นเชิงแล้ว สุดท้ายเพื่อให้ไปจินหนิงได้ไปบำเพ็ญตนผู้อาวุโสของตระกูลจึงตัดสินใจเด็ดขาดด้วยการจำนำพระพุทธรูปไม้องค์นี้ออกไปเพื่อสามารถมีปัจจัยเพียงพอที่จะให้ไปจินหนิงได้ไปฝึกบำเพ็ญตน นับว่าไปจินหนิงเองก็ไม่ได้ทำให้ผู้อาวุโสของตระกูลต้องผิดหวังและทำให้นางประสบความสำเร็จที่เป็นอยู่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งของกองทัพเทียนเชียน แม้ว่าความสำเร็จในภาพรวมของไปจินหนิงนี้ไม่สามารถกล่าวได้ว่ายอดเยี่ยมปราศจากผู้ต่อกรเมื่อทอดสายตามองไปทั่วทั้งแดนลัทธิเซียนแต่ว่าก็นับได้ว่าเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งทว่ากล่าวสำหรับตระกูลของพวกเขาแล้วนั่นคือศิษย์ที่แข็งแกร่งมากที่สุดสำหรับบุคคลยุคหลังหลังหลายยุคที่ผ่านมาแล้ว ไปจินหนิงเองก็นึกไม่ถึงว่าเวลาล่วงเลยมาถึงวันนี้แล้วยังสามารถมองเห็นพระพุทธรูปไม้องค์นี้ที่ถูกตระกูลจำนำไปในครั้งนั้นอีกครั้งก็นับว่าเป็นวาสนาอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อไปจินหนิงมองเห็นพระพุทธรูปไม้องค์นี้อยู่ในตู้จึงถูกมันดึงดูดเอาไว้โดยไม่อาจละสายตาไปไหนได้อีกเลยแต่ว่าด้วยราคาสามแสนมันเป็นสิ่งที่นางไม่สามารถรับได้อยู่แล้ว เพียงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเป็นเรื่องที่อยู่เหนือความจินตนาการของนางไปมากทีเดียวหลี่ชิเย่ถึงกับอาศัยราคาที่ไร้เหตุผลที่สุดซื้อพระพุทธรูปไม้องค์นี้เอาไว้ ผู้อาวุโสของตระกูลบอกว่าพระพุทธรูปไม้องค์องค์นี้ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยตลอดกาลเวลานี้ไปจินหนิงดูจะตื่นเต้นมากขณะมองดูหลี่ชิเย่ที่โยนพระพุทธรูปไม้ในมือขึ้นลงทำให้นางตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว ในเวลานี้ไปจินหนิงอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ว่าพระพุทธรูปไม้ที่คุ้มครองตระกูลของนางให้ปลอดภัยองค์นี้จะต้องตกจนแตกละเอียดไปด้วยน้ำมือของหลี่ชิเย่แม้ว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้จะไม่ใช่ของนางอีกต่อไปแล้วและนางก็รู้ว่าชาตินี้ก็ไม่สามารถนำเอาพระพุทธรูปไม้องค์นี้กลับมาได้อีกจะอย่างไรเสียด้วยราคาหนึ่งร้อยล้านนี้ชั่วชีวิตของนางก็ไม่สามารถเอาจำนวนเงินมากมายเช่นนี้ออกมาได้ แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตามแม้ว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้จะไม่ได้เป็นของตระกูลนางอีกต่อไปแต่ว่าไปจินหนิงเองก็ไม่ต้องการให้ถูกทำให้แตกละเอียดไปด้วยมือของหลี่ชิเย่ พระพุทธรูปสามารถคุ้มครองคนให้ปลอดภัยหรือหลี่ชิเย่ยิ้มนิดหนึ่งและไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นยังคงโยนพระพุทธรูปไม้ในมือขึ้นลงเหมือนเดิม เจ้าอย่าโยนอีกเลยสุดท้ายไปจินหนิงที่ถูกทำให้ตกใจไม่น้อยรีบห้ามหลี่ชิเย่เอาไว้อดที่จะจ้องเขมองงอไปที่หลี่ชิเย่และกล่าวว่าเกิดเจ้าโยนมันแตกไปจะทำอย่างไร ไม่ว่าอย่างไรก็มีค่าถึงหนึ่งร้อยล้านเลยนะ หลี่ชิเย่จับพระพุทธรูปไม้แน่นอยู่ในมืออดหัวเราะขึ้นมาและกล่าวว่าถ้าหากมันง่ายต่อการถูกโยนจนแตกละเอียดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องคุ้มครองตระกูลของเจ้าให้สงบสุขมาทุกยุคทุกสมัยแล้วแค่ตกลงไปเบาๆก็แตกละเอียดได้แล้วก็นี่มันคือแม้แต่ตัวเองยังรักษาไม่ได้ไหนเลยจะปกป้องผู้อื่นให้ปลอดภัยได้ ไปจินหนิงถึงกับตะลึงนิดหนึ่งเมื่อได้ฟังทัศนะที่ประหลาดเช่นนี้ทัศนะเช่นนี้นับว่าแปลกประหลาดมากเกินไปแล้วแต่ว่าเมื่อฟังดูก็รู้สึกว่ามีเหตุผล เพียงแต่พระพุทธรูปไม้องค์นี้ถูกตั้งบูชาอยู่ภายในบ้านตลอดมาไปจินหนิงเองก็ไม่ทราบว่ามันจะทนต่อการโยนหรือไม่อย่างใด ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามการที่ไปจินหนิงเห็นหลี่ชิเย่จับพระพุทธรูปไม้เอาไว้ใส่มืออย่างมั่นคงนั้นทำให้นางรู้สึกโล่งอกไปเปราะหนึ่งมองดูหลี่ชิเย่ที่ดูจะมีท่าทีไม่แคร์เลยนางไม่เข้าใจเสียเลยว่าของที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยล้านเมื่ออยู่ในมือของเขาแล้วเขาไม่แคร์เลยแม้แต่น้อย เหตุใดเจ้าเจ้าจะต้องเสียเงินถึงร้อยล้านไปซื้อมัน ไปจินหนิงที่มองดูหลี่ชิเย่แล้วรู้สึกฉงนอยู่บ้างและกล่าวว่าต่อให้เจ้าใช้เงินแค่สามสิบล้านก็สามารถซื้อมันได้อยู่แล้ว แรกทีเดียวไปจินหนิงยังเข้าใจว่าการที่หลี่ชิเย่ขึ้นราคาอย่างบ้าคลั่งเสียเงินถึงหนึ่งร้อยล้านเพื่อซื้อพระพุทธรูปไม้องค์หนึ่งนั้นเป็นเพราะหลี่ชิเย่ชอบพระพุทธรูปไม้องค์นี้มากจริงๆกระทั่งไม่อยากจะวางมันลง เวลานี้ดูไปแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยเห็นหลี่ชิเย่จับพระพุทธรูปไม้ที่มีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยล้านโยนแล้วโยนอีกตามอารมณ์เหมือนเป็นของเล่นที่ไม่มีราคาอย่างนั้นทำให้ไปจินหนิงเข้าใจทันทีว่าการที่หลี่ชิเย่ซื้อพระพุทธรูปไม้องค์นี้เอาไว้ใช่ว่าเขาชอบมากอะไรทำนองนั้นบางทีอาจเป็นไปได้ว่าเขาแค่ซื้อเอาไว้ตามอารมณ์เท่านั้นเอง มันมีข้อแตกต่างกันหรือหลี่ชิเย่ยิ้มนิดหนึ่งและเอ่ยขึ้นตามอารมณ์ว่าเหมือนดังตอนเช้าที่เจ้าไปซื้อซาลาเปาข้างถนนด้วยฐานะในวันนี้ของเจ้าแล้วซาลาเปาลูกหนึ่งจะซื้อด้วยราคาสามอีปะหรือสิบอีปะราคานี้มีข้อแตกต่างหรือ อัญญประกาศคู่ไม่ไม่มีข้อแตกต่างไปจินหนิงกล่าวและรู้สึกงงงันอยู่นิดหนึ่ง แม้ว่าในโลกของแดนลัทธิเซียนในโลกของเหล่าเทพแท้จริงขั้นอมตะในโลกของราชันแท้จริงปราศจากผู้ต่อกรแล้วนางเป็นเพียงบุคคลที่ไม่มีความสำคัญอะไรและไม่มีค่าคู่ควรจะกล่าวถึงเลยเท่านั้นเอง แต่ทว่าหากในโลกของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแล้วอาศัยกำลังทรัพย์ของนางในวันนี้ใช้สามอีปะหรือสิบอีปะเพื่อซื้อซาลาเปาสักลูกในโลกของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาจะเป็นสามอีปะหรือสิบอีปะก็ช่างด้วยราคาเช่นนี้กล่าวสำหรับนางแล้วเป็นยอดที่ไร้ค่าคู่ควรจะกล่าวถึง ต่อให้เป็นซาลาเปาที่มีมูลค่าเพียงสามอีปะนางก็สามารถจ่ายด้วยสิบอีปะตามอารมณ์ได้ ก็ถูกแล้วล่ะ หลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวตามอารมณ์ไปว่า สามสิบล้านกับหนึ่งร้อยล้านสำหรับข้าแล้วไม่ได้แตกต่างอะไร มันเหมือนกันทั้งนั้น คำพูดที่ง่ายๆตามอารมณ์ของหลี่ชิเย่พลันทำให้ไปจินหนิงถึงกับอึดอัดหายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นสามสิบล้านหรือหนึ่งร้อยล้าน กล่าวสำหรับนางแล้วก็เป็นเงินจำนวนมหาศาลที่เอื้อมไปไม่ถึง กระทั่งสำหรับยอดฝีมือจำนวนมากใต้หล้า อย่าว่าแต่บุคคลที่ไม่มีความสำคัญเช่นนาง แม้แต่บรรดาศิษย์ผู้บำเพ็ญตนโอรสกระทั่งเหมือนดังกุมารซ้ายหมิงหวัง กุมารขวาหมิงหวังกล่าวสำหรับพวกเขาแล้วสามสิบล้านหรือหนึ่งร้อยล้านล้วนแล้วแต่เป็นยอดเงินมหาศาลทีเดียว อย่างไรก็ตามในสายตาของหลี่ชิเย่แล้วนั่นเป็นเพียงจำนวนเงินที่เล็กน้อยไม่คู่ควรจะกล่าวถึง เฉกเช่นสำหรับนางแล้วเหมือนเช่นยอดเงินสามอีไปอย่างนั้น ความแตกต่างลักษณะเช่นนี้ช่างเป็นอะไรที่ทำให้ผู้คนอึดอัดจนหายใจไม่ออก ในเวลานี้เองไปจินหนิงนึกถึงคำพูดคำหนึ่งนั่นก็คือต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ว่ามันคุ้มกับราคาเช่นนี้ ขณะที่ไปจินหนิงกำลังอึดอัดจนหายใจไม่ออก หลี่ชิเย่ได้กล่าวเอ้อระเหยขึ้นมา มันมันมันคุ้มค่ากับเงินหนึ่งร้อยล้าน ไปจินหนิงตะลึงนิดหนึ่งรู้สึกไม่น่าเชื่อในตาคู่นั้นของนางเบิกกว้าง ในความทรงจำของนางครั้งนั้นคนในตระกูลขณะนำเอาพระพุทธรูปไม้องค์นี้ไปจำนำ ได้ยินมาว่ามันก็แค่หนึ่งถึงสองหมื่นเท่านั้นเอง ภายหลังได้ผ่านมือไปหลายทอดจึงขึ้นไปถึงสามแสน ในความคิดของไปจินหนิงราคาเช่นนี้ก็นับว่าเกินไปแล้ว ราคาเช่นนี้อาศัยกำลังทรัพย์ของนางในวันนี้ไม่สามารถซื้อกลับมาได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเวลานี้หลี่ชิเย่กลับบอกว่ามันคุ้มกับราคาหนึ่งร้อยล้าน แล้วว่าจะไม่ทำให้ไปจินหนิงตกใจจนตะลึงได้อย่างไร แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพระพุทธรูปไม้องค์นี้จะเป็นสมบัติประจำตระกูลของพวกเขา กล่าวสำหรับไปจินหนิงแล้วมูลค่าของมันอยู่ที่ความหมายเชิงสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของความสามัคคีของคนในตระกูล ชั่วกาลนานและเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลที่สงบสุขปลอดภัยตลอดกาล ในทัศนะของไปจินหนิงมองว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้หาใช่ของวิเศษอะไร มันเป็นเพียงหลักฐานอย่างหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากในราคาสามแสนและนางมีเงินจำนวนนี้จริงนางจะซื้อมันกลับมาอย่างแน่นอน หากเป็นราคาสามล้านนางจะพิจารณาสักนิด ถ้าหากเป็นหนึ่งร้อยล้านเมื่อเป็นเช่นนี้กล่าวสำหรับไปจินหนิงแล้ว เกรงว่าต่อให้นางมีเงินจำนวนนี้ก็จะไม่ซื้อมันกลับมาจะอย่างไรเสียพระพุทธรูปไม้เช่นนี้มันเป็นเพียงหลักฐานหาใช่ของวิเศษอะไร ราคาหนึ่งร้อยล้านมันเกินไปแล้ว แต่ว่าเวลานี้หลี่ชิเย่ถึงกับบอกว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้สมกับราคาหนึ่งร้อยล้าน แล้วว่าจะไม่ทำให้ไปจินหนิงตกใจจนทำอะไรไม่ถูกได้อย่างไร ต่อให้เพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกก็ยังคุ้มแค่ศิลาแกร่งอมตะเท่านั้นไหนเลยจะเทียบกับมันได้หลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่งและกล่าวว่าแม้ว่าข้าจะมีเงินมากแต่ทว่ายังไม่ถึงขั้นเสียเงินไปซื้อขยะมาหากเป็นขยะก็ไม่เข้าตาข้าอยู่แล้ว ไปจินหนิงตะลึงนิดหนึ่งเมื่อได้สติกลับมาก็รู้สึกว่าคำพูดของหลี่ชิเย่ก็มีเหตุผลลองนึกดูก่อนไปจากของวิเศษในร้านตั้งมากมายหลี่ชิเย่ไม่ได้มองสักแอวบหนึ่งด้วยซ้ำและของวิเศษเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มอบให้ได้ฟรีๆเขากลับไม่หวั่นไหวย่อมเป็นการบ่งบอกว่าของวิเศษเหล่านี้ไม่เข้าตาของหลี่ชิเย่ มันมันมันมีค่ามากขนาดนี้จริงๆหรือในเวลานี้ไปจินหนิงเองก็รู้สึกมึนงงขณะมองดูพระพุทธรูปไม้องค์นั้นที่อยู่ในมือของหลี่ชิเย่ นางเติบโตมาพร้อมกับมองเห็นพระพุทธรูปไม้องค์นี้ไม่รู้ว่าได้มองดูมาแล้วกี่ครั้งแต่นางไม่เคยมองออกว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้จะมีค่ามหาศาลเพียงนี้ ถ้าหากเจ้าสามารถมองออกได้ละก็เรียกว่ายอดเยี่ยมมากแล้วล่ะหลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวว่าบรรพบุรุษของเจ้าก็นับว่ามีความสามารถในเมื่อมีความสามารถแล้วพวกเขาจะเอาไม้แกะสลักง่ายๆสักชิ้นมาเป็นสมบัติประจำตระกูลอย่างนั้นหรือ อัญประกาศคู่มันก็ใช่ไปจินหนิงตะลึงนิดหนึ่งแม้ว่าตระกูลของพวกเขาตกต่ำเสื่อมลงอย่างสิ้นเชิงแล้วในเวลานี้แต่ว่าฟังจากผู้เฒ่าในตระกูลบอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาก็เคยเป็นมหาเศรษฐีมาก่อน ในเมื่อบรรพบุรุษพวกเขาเคยมั่งมีเป็นมหาเศรษฐีย่อมต้องมีทรัพย์สินที่สะเทือนเลื่อนลั่นในครอบครองในยุคที่มีเงินทองมากมายบรรพบุรุษพวกเขายังคงถือเอาพระพุทธรูปไม้องค์หนึ่งมาเป็นสมบัติประจำตระกูล ลองนึกภาพดูพระพุทธรูปไม้เช่นนี้องค์หนึ่งจะเป็นไม้แกะสลักที่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองหรือ ก่อนหน้านั้นไปจินหนิงไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งเวลานี้เมื่อถูกหลี่ชิเย่เตือนสติแล้วไปจินหนิงพลันรู้สึกว่าเรื่องนี้คงไม่ง่ายดายเช่นนี้ นั่นนั่นนั่นมันคืออะไรไม่ง่ายนักกว่าจะได้สติกลับมาและกล่าวว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมากับมือของพระลังกาจริงหรือ อัญประกาศคู่ในอดีตพระพุทธรูปไม้องค์นี้เป็นเพียงสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในใจของนางเท่านั้น ตอนที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หลิวซันเฉียง หลี่ชิเย่ยิ้มนิดหนึ่งและกล่าวว่ามันล้ำค่ากอว่าการสร้างขึ้นมากับมือของพระลังกาอีกนิดหนึ่ง ล้ำค่ากอว่าการสร้างขึ้นมากับมือของพระลังกาอีกนิดหนึ่งไปจินหนิงตะลึงอยู่ตรงนั้นแม้ว่านางจะเป็นเพียงบุคคลที่ไม่มีความสำคัญแต่ว่านางก็รู้ว่าพระลังกานั้นดำรงอยู่ในสถานะเช่นใด พระลังกาคือปฐมบรรพบุรุษที่ยอดเยี่ยมมากมีผู้กล่าวว่าเขาสามารถเทียบเคียงได้กับปราชญ์ไกลกันดารหากว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้สร้างขึ้นโดยพระลังกาแม้ว่ามันจะไม่ใช่ของวิเศษแม้ว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่ดูธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งมูลค่าของมันก็เป็นที่สะเทือนเลื่อนลั่น ตอนนั้นกุมารซ้ายหมิงหวังและกุมารขวาหมิงหวังคิดจะซื้อพระพุทธรูปไม้องค์นี้ก็เพราะคาดเดาว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้อาจมีความเป็นไปได้ที่สร้างขึ้นกับมือโดยพระลังกาเพียงแต่พวกเขาไม่ค่อยจะมั่นใจเท่านั้น เช่นเช่นเช่นนั้นมันคืออะไรไปจินหนิงรู้สึกมึนงงอยู่บ้างนางเติบโตมาพร้อมกับเห็นพระพุทธรูปไม้องค์นี้แต่กลับมองไม่ออกกว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้ล้ำค่ายิ่งกว่าสร้างขึ้นกับมือของพระลังกาเสียอีก เอานี่ไปหลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่งโยนพระพุทธรูปไม้ที่อยู่ในมือให้กับไปจินหนิง ขณะที่พระพุทธรูปไม้องค์นี้ถูกโยนออกมานั้นทำเอาไปจินหนิงตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อรีบเร่งรับเอาพระพุทธรูปไม้องค์นี้ที่ถูกโยนเข้ามานางเกรงว่าหากไม่ทันระวังแล้วรับเอาไว้ไม่ได้เช่นนั้นแล้วพระพุทธรูปไม้องค์นี้คงตกแตกละเอียดไป เมื่อมือทั้งสองของไปจินหนิงกอดพระพุทธรูปไม้องค์นี้เอาไว้อย่างแน่นอหอพอดำดอนาแล้วนางจึงรู้สึกโล่งอกไปทีเหมือนยกของหนักลงจากบ่าแม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตามมือทั้งสองของนางกอดที่จะสั่นเทาทีหนึ่งสามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อครู่นั้นตื่นเต้นเพียงใด เมื่อครู่นี้นับว่าสร้างความตระหนกแก่ไปจินหนิงไม่น้อยทีเดียวต่อให้พระพุทธรูปไม้องค์นี้ไม่ใช่สมบัติประจำตระกูลของพวกเขาแต่ว่ามันก็เสียเงินซื้อมาถึงหนึ่งร้อยล้านเกิดตกแตกแล้วก็มันช่างเป็นการผลาญสมบัติของตระกูลเพียงใดจะมีสักกี่คนที่สามารถผลาญเงินจำนวนนี้ได้เล่า นี่นี่นี่ไปจินหนิงมองดูพระพุทธรูปไม้ที่อยู่ในมือรู้สึกไม่ค่อยจะเข้าใจนางจ้องมองไปที่หลี่ชิเย่ไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดหลี่ชิเย่จึงได้โยนพระพุทธรูปไม้องค์นี้ให้กับนาง มอบให้เจ้าหลี่ชิเย่ยิ้มนิดหนึ่งท่าทางตามอารมณ์ยิ่งและกล่าวว่าในเมื่อเป็นสมบัติประจำตระกูลของเจ้าเวลานี้ก็นับว่าเป็นการกลับคืนสู่เจ้าของแล้ว มอบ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 ให้ข้าไปจินหนิงถึงกับพูดติดอ่างไม่ง่ายนักขณะพูดคำคำนี้ออกมานางถึงกับลากเสียงสูงและร้องเสียงแหลมขึ้นมา มาคราวนี้คนโหดอันดับหนึ่งเองก็ตกใจจนตะลึงงันไปแล้วยังไม่ต้องพูดถึงว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ลำพังอาศัยมันซื้อกลับคืนมาด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านของสิ่งนี้นางไม่กล้าแม้แต่จะคิดหนึ่งร้อยล้านสำหรับนางแล้วมันคือตัวเลขมหาศาล แต่ว่าเวลานี้หลี่ชิเย่โยนพระพุทธรูปไม้องค์นี้มอบให้กับนางตามอารมณ์ง่ายๆผู้ที่มือเติบบนโลกนี้นางเคยพบเห็นมาก่อนแต่เฉกเช่นหลี่ชิเย่ที่พลันลงมือก็คือหนึ่งร้อยล้านมอบให้ตามอารมณ์ง่ายๆเช่นนี้เกรงว่านางไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ในเวลานี้ไปจินหนิงตะลึงงันอยู่ตรงนั้นและไม่สามารถเรียกสติกลับมาหนึ่งร้อยล้านก็ได้มอบให้กับนางง่ายๆแบบนี้มันเหมือนว่าเป็นความฝันชัดๆนี่นี่นี่เป็นเรื่องจริงหรือไปจินหนิงเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีงงงันหลังจากตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ หากจะว่าด้วยเจตนาที่เห็นแก่ตัว ไปจินหนิงย่อมต้องการได้พระพุทธรูปไม้องค์นี้ จะอย่างไรเสียนี่คือสมบัติประจำตระกูลของพวกเขา ยังไม่ต้องพูดถึงว่าพระพุทธรูปไม้องค์นี้มีค่าอย่างใด ในฐานะที่หนึ่งในสมาชิกของตระกูล นางมีหน้าที่ที่จะต้องรับเอาพระพุทธรูปไม้องค์นี้กลับบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นครั้งนั้นเพื่อให้นางได้เข้าไปเป็นผู้บำเพ็ญตน ทางตระกูลจึงได้นำเอาพระพุทธรูปไม้องค์นี้ไปจำนำ กล่าวได้ว่านางมีภาระหน้าที่ยิ่งใหญ่ในการรับพระพุทธรูปไม้องค์นี้กลับไปยังตระกูล แต่ทว่าสมควรทราบว่าหลี่ชิเย่เป็นผู้ที่จ่ายเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านซื้อพระพุทธรูปไม้องค์นี้กลับมา จริงแท้แน่นอน หลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่งและกล่าวเรียบเรียบขึ้นการที่เขาถือโอกาสจัดการโยนพระพุทธรูปไม้องค์นี้ให้กับไปจินหนิงตามอารมณ์เช่นนี้ ไม่เหมือนเป็นการโยนหนึ่งร้อยล้าน แต่เป็นการโยนหนึ่งอีแปะอย่างนั้น ข้าข้าข้ารับไว้ไม่ได้ สุดท้ายไปจินหนิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่งแม้ว่าท่าทางจะช้านิดหนึ่งแต่นางยังคงคืนพระพุทธรูปไม้องค์นี้ให้กับหลี่ชิเย่ไป ข้าข้าน่ะอยากได้มันมาก หลี่ชิเย่ดูจะตัดใจไม่ได้อยู่บ้าง แต่ว่านางยังคงละสายตากลับมาอย่างใจร้าย และกล่าวท่าทีจริงจังว่า แต่ว่ามันมันถูกซื้อกลับมาโดยท่านด้วยการเสียเงินไปหนึ่งร้อยล้าน ข้ารับไว้ไม่ได้ล้ำค่าเกินไปแล้ว แม้ว่าไปจินหนิงอยากได้พระพุทธรูปไม้องค์นี้เป็นอันมาก และหากนางสามารถรับพระพุทธรูปไม้องค์นี้กลับตระกูล ไม่เพียงเป็นการจัดการเรื่องใหญ่ที่อยู่ภายในใจของนางให้เสร็จสิ้นเท่านั้น ยังเป็นการจัดการเรื่องใหญ่ภายในใจของคนในตระกูลให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยอีกด้วย แต่ว่านางยังคงไม่กล้ารับเอาไว้ราคาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านกล่าวสำหรับไปจินหนิงแล้ว นับว่าล้ำค่ามากเกินไปมีค่ามากเกินไปแล้ว รับเอาไว้เถอะ หลี่ชิเย่ไม่ได้ยื่นมือไปรับยิ้มนิดหนึ่งและกล่าวว่า แค่พระพุทธรูปไม้องค์หนึ่งเท่านั้นเอง ต่อให้เป็นพระจริงๆมาสำหรับข้าแล้วอย่างไรก็ได้เจ้าจะไปแคซาลาเปาราคาหนึ่งอีแปะอย่างนั้นหรือ อัญญประกาศคู่ ไปจินหนิงจ้องมองหลี่ชิเย่ด้วยท่าทีงงงันนิดหนึ่ง นางเห็นว่าหลี่ชิเย่ไม่เหมือนเป็นการล้อเล่น นางเข้าใจได้ว่าการกระทำของหลี่ชิเย่นี้จริงจัง ขอบคุณคุณชาย ครั้นไปจินหนิงรับเอาพระพุทธรูปไม้เอาไว้แล้ว ได้คุกเข่าก้มกราบกับพื้นด้วยการแสดงคารวะเต็มรูปแบบ และกล่าวว่าบุญคุณยิ่งใหญ่ที่คุณชายมีต่อตระกูลของข้า ข้าไปจินหนิงไม่มีสิ่งใดตอบแทน ขอเพียงคุณชายต้องการข้าไปจินหนิงยินดีเป็นวัวเป็นควายให้กับคุณชาย ลุกขึ้นมาเถอะ หลี่ชิเย่รับการคารวะเต็มรูปแบบจากไปจินหนิง พยักหน้าด้วยท่าทีเอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่ไปจินหนิงลุกขึ้นมาแล้ว อุ้มพระพุทธรูปไม้อยู่ในมือความรู้สึกเช่นนั้นนางไม่สามารถหาคำพูดใดมาเปรียบเปรย มันคล้ายเป็นความฝันอย่างนั้นเท่าหากจะบอกว่ามันเป็นความฝันแต่มันกลับจริงแท้อะไรอย่างนั้น ประมูลขายประมูลขายแล้วการประมูลขายของห้างเจียวหิงอกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนายท่านทุกๆท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่าได้พลาดโอกาสจังหวะที่หลี่ชิเย่กับไปจินหนิงกำลังเดินผ่านถนนสายหนึ่งปรากฏเสียงร้องตะโกนเสียงหนึ่งดังขึ้น มองเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่สวมใส่เสื้อผ้าชาวบ้านธรรมดาบนตัวมีถุงผ้าห้อยอยู่หลายใบชายหนุ่มผู้นี้มีอายุไม่น้อยแต่ว่าเขากลับไว้ผมทรงจุกที่ด้านบนเป็นทรงกะลาครอบและดูตลกยิ่งนัก รูปหน้าของชายหนุ่มผู้นี้ทั้งใหญ่ทั้งกลมแต่ว่าใบหน้าที่ยิ้มตาหยีของเขาดูมีความสนิทสนมยิ่งทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงความสนิทสนมแม้ว่าเขาจะเร่ขายของให้กับผู้คนก็ไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดี นายท่านดูนี่สิการประมูลขายของห้างเจียวหิงอพวกเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนายท่านต้องการซื้อบัตรผ่านประตูสักใบหรือไม่ชายหอนุ่มผู้นี้เดินเข้ามาใกล้แล้วนำใบปลิวโฆษณาแผ่นนึ่งยัดใส่มือของหลี่ชิเย่ อ้อห้างเจียวหิงอหลี่ชิเย่ถึงกับเผยรอยยิ้มขึ้นมาและจ้องมองดูชายหนุ่มผู้นี้ ถูกต้องเป็นห้างเจียวหิงอของพวกเราชายหนุ่มผู้นี้ทำยืดอกขึ้นมาทันทีที่เอ่ยถึงชื่อห้างของตนดูภาคภูมิใจอย่างยิ่งและกล่าวว่าห้างของพวกเราเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในแดนลัทธิเซียนไม่สิเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในแดนสามเซียนไม่มีห้างไหนใหญ่กว่าพวกเราในด่านเทียนสองงกวันอีกแล้ว เอาสาระสำคัญขณะที่ชายหนุ่มผู้นี้กำลังคุยโวถึงห้างของตนเองอยู่นั้นหลี่ชิเย่กล่าวเรียบๆขึ้นมา แต่ว่าพูดก็พูดเถอะคำพูดที่คล้ายคุยโวของชายหนุ่มผู้นี้นั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมาก็เป็นความจริงเป็นความจริงที่ห้างเจียวหิงอนั้นคือห้างที่ใหญ่ที่สุดของแดนสามเซียนและเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในด่านเทียนสองงกวาน อาแฮมชายหนุ่มมีท่าทางผะอืดผะอมเล็กน้อยส่งเสียงไอทีหนึ่งและกล่าวว่านายท่านมาคราวนี้ห้างเจียวหิงอพวกเราจัดให้มีงานประมูลขายครั้งใหญ่พิเศษทุกคนล้วนสามารถเข้าร่วมงานได้แต่ว่าของที่จะประมูลขายล้วนแล้วแต่เป็นของที่สุดยอดมากเช่นมุกชะตาแท้กาพุทธนิรันดร์การจานวิเศษนพเก้าชายหนุ่มผู้นี้พูดน้ำไหลไฟดับเอ่ยชื่อของวิเศษทุกชิ้นเหมือนดังเป็นของล้ำค่าในบ้านตนเองอย่างนั้น งานประมูลขายครั้งยิ่งใหญ่ประจำทุกๆห้าปีของห้างเจียวหิงอมาถึงแล้วไปจินหนิงคำนวณเวลาแล้วจึงนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ระยะนี้นางถูกส่งให้ไปปฏิบัติการลาดตระเวนจึงไม่ได้ใส่ใจความจริงแล้วภายในด่านเทียนสองงกวันได้มีการโฆษณาแบบปูพรมไปทั่วของห้างเจียวหิงอมาแล้ว อ๋อแม้ว่าชายหนุ่มจะพยายามอธิบายถึงของวิเศษแต่ละชิ้นอย่างเต็มที่แต่ทว่าดูเหมือนหลี่ชิเย่จะไม่ได้ให้ความสนใจ ดูดูดูนี่สิเห็นหรือยังนายท่านของวิเศษชิ้นนี้รับรองว่าคู่ควรให้ท่านไปสู้ราคาเป็นลงเซียนลงเซียนนะเนี่ยสายตาของชายหนุ่มผู้นี้นับว่าแหลมคมยิ่งนักเมื่อเห็นว่าหลี่ชิเย่ไม่ให้ความสนใจจึงงัดเอาท่าไม้ตายของตนออกมาทันทีพลิกเปิดหนังสือโฆษณาหน้าหนึ่งขึ้นมา ไม่ขอปิดบังนายท่านลงเซียนใบนี้มาจากแดนเซียนยากจะหาใดเทียมในล่ามีเพียงหนึ่งเดียวนับแต่อดีตถึงปัจจุบันชายหนุ่มผู้นี้คุยโวขึ้นทันทีด้วยการคุยโวว่าสินค้าที่นำมาประมูลขายนั้นยากจะหาใดเทียมในล่าและมีเพียงหนึ่งเดียวนับแต่อดีตถึงปัจจุบัน เป็นไปตามคาดภายใต้การคุยโวของชายหนุ่มผู้นี้สายตาของหลี่ชิเย่ถูกลงเซียนใบนี้ดึงดูดเข้าให้แล้วจริงๆแม้ว่าไม่ได้เห็นของจริงแต่ว่ารูปภาพที่ปรากฏอยู่บนหนังสือโฆษณาเป็นภาพพิมพ์ที่เกิดจากการทาบกับสินค้าจริงทำให้มองเห็นเหมือนจริงมาก เป็นความจริงที่ลงเซียนใบนี้ได้ดึงดูดสายตาของหลี่ชิเย่เอาไว้อย่างแท้จริงเขาถึงกับเพ่งมองดูลงเซียนที่พิมพ์อยู่บนหนังสือโฆษณา เป็นสิ่งที่ได้มาในวันที่เกิดภัยพิบัติใหญ่น่ะสิหลี่ชิเย่เอ่ยขึ้นขณะจ้องมองภาพบนหนังสือโฆษณา เฮ้อเฮ้อเฮ้อเรื่องนี้เรื่องนี้น่ะหรือข้าน้อยไม่ทราบข้าน้อยไม่ทราบแต่ว่าทุกคนต่างก็พูดว่ามันมาจากแดนลัทธิเซียนมาจากแดนลัทธิเซียนยากจะหาใดเทียมในล่ายากจะหาใดเทียมในล่าชายหนุ่มผู้นี้พูดจาวกวนไม่ต้องการพูดให้ชัดเจนหลี่ชิเย่มองดูเขาแอวบหนึ่งและเอ่ยขึ้นเรียบเรียบว่าทำไมเจ้าเองก็ไม่ชัดเจนหรือ อัญญประกาศคู่นายท่านข้าน้อยเป็นเพียงคนขายบัตรผ่านประตูเรื่องอื่นๆข้าน้อยก็ไม่ชัดเจนนักเรื่องนี้ต้องรอให้การประมูลขายเริ่มต้นขึ้นผู้ดำเนินการประมูลจะแนะนำให้นายท่านเองชายหนุ่มผู้นี้รีบกล่าวขึ้น เมื่อครู่เจ้ายังทำเหมือนเอ่ยถึงสมบัติล้ำค่าในบ้านอยู่เลยมิใช่หรือหลี่ชิเย่กล่าวเอ้อระเหยขึ้นมาขณะมองดูชายหนุ่มผู้นี้ เรื่องเรื่องนี้มีเรื่องเช่นนี้หรือมีเรื่องเช่นนี้หรือ ชายหนุ่มผู้นี้ท่าทางเหมือนเป็นคนขี้ลืมอย่างนั้นจำไม่ได้เสียแล้วว่าเมื่อครู่ตนเองได้พูดอะไรออกไป นายท่านท่านซื้อบัตรผ่านประตูเถอะมามามาบัตรผ่านประตูที่ขายโดยหลิวซันเฉียงเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในเมืองแล้วรับรองไม่หลอกลวงนายผู้เฒ่าท่านมามาขายให้ท่านห้าร้อยชายหนุ่มเปลี่ยนประเด็นเสนอขายบัตรผ่านประตูของตนทันที แต่ก่อนสองร้อยมีใช่หรือนี่เป็นเพียงบัตรผ่านประตูธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่บัตรสำหรับแขกผู้มีเกียรติอะไรนั้นไปจินหนิงคือผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในด่านเทียนสองงกวานจึงรู้เรื่องเหล่านี้อย่างทะลุปลุกโปร่ง เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแล้วขึ้นราคาแล้วชายหนุ่มท่าทางดูผะอืดผะอมยิ่งรีบกล่าวว่าในเมื่อพบกับนายท่านก็ลดราคาให้นายท่านก็แล้วกันสองร้อยก็แล้วกันค่าขาดทุนอย่างหนักแล้วกล่าวพลางบ่นอุบถึงความลำบากยากเข็ญของตน เจ้ากล้าแม้แต่เอากำไรจากข้าหลี่ชิเย่หัวเราะดึงบัตรผ่านประตูไปจากมือของชายหนุ่ม นายท่านข้าข้าเป็นเพียงคนที่ไม่มีความสำคัญที่ขายบัตรผ่านประตูก็เพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นชายหนุ่มผู้นี้พลันทำหน้านิ่งเมื่อเห็นว่าหลี่ชิเย่อาศัยกำลังดึงบัตรผ่านประตูของตนไปและไม่ยอมจ่ายเงิน